เออในช่วงนี้ ผู้ข้าเอง สิได้มาเล่า สิได้มาแลอวยพร ให้ญาติโยม โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย ที่ติดตามมาโดนแล้ว ครับขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อ ช่วงนี้ก็สิเป็นป่วงป่วงจังซี่ล่ะ เออสภาพจิตใจ ยังบ่ดีถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ จังได้กล่าวมานี่ล่ะเรื่องเล่าวที่เป็นไปเนาะ พี่น้องก็ได้ อาตมาภาพโอ้ บ่แม่นพระ โทษหลายๆ สิอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็สิแลคิดฮอดเมียให้ฟัง เออขอขอบคุณทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาฟังรายการของสายัน ทุกเช้าค่ำ โอ้ย โมละสุมกะนำ กราบขอบคุณพี่น้อง สิมาให้กำลังใจ โอ้ยมาบ่คองทะน้องบัด โอ้ยว่าสิเจ็บป่วยไข้ ท่านเข้ามานอไหลลังคอมเมนต์มาปังปัง ขอให้หายสวงไข้ไว้ไว้เด้อ ว่าสุคุณ ขอขอบคุณเบื้องต้นที่มาเป็นกำลังใจให้ผมอยู่ กราบขอบคุณ บ่มี แนวสิหูสิตอบแทนจังได้ว่า มีแต่เทศนานี้หลัก ฝากให้พี่น้องได้อยู่เย็น โอ้ยฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเบิ่งรายการของสายันตลอดกว่าอยู่ต่างประเทศก็หลายอยู่ประเทศไทยนั่นบ่น้อยหลายแท้แม่นแน่นอนโอ้ยเจ้าสุขยิ่งขึ้นหมื่นปีอย่าได้ป่วยเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าสามีโรคหายเก็บไข้ให้สวงเศร้าโอ้ยตื่นมือเศร้าให้เจ้าได้พบแต่แนวดีสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีให้ปกป้องรักษาไว้โอ้ยจะมันเดาคักเนาะคอยก็ได้ขอให้อายุมันขวัญยืนเด้อ เอฟ ซี สุขูสุคนที่เป็นแฟนคลับที่มาให้กำลังใจผมสุมือสุมือบ่ได้ว่าหยังได้ขอขอบคุณแรงใจที่ส่งมาทุกแรงเศร้าโอ้ยกันยามกินข้าวก็ให้เจ้ามีพลังล้นเลือนโอ้ยอย่าได้ป่าได้ห่างคือผู้ข้าแม่นสุโขนให้เจ้าสุขีมันนำกันทุกเช้าค่ำโอ้ยอย่าเสได้ผ่านพบพ่อแนวนั้นแม่นบ่ดีเด้อ เอฟ ซี เด้อโอ้ยอันนี้เดาเอาเองดอกแต่ว่าก็ออกจากใจสายันโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งสองช่องสามช่องของสายันวันรุ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแปดมือไปได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาพานพานให้อย่ามาพบโอ้ย ขอบคุณสุขุสุคนเด้อ ที่มาเป็นแรงใจที่มาเบิ่งคลิป บ่ว่าติดตามมาตั้งแต่โดนๆหรือ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ อยู่ประเทศไทยอยู่ทุกจังหวัดอยู่ทุกหมู่บ้านทุกอำเภอทุกตำบล ไปมองใดเห็นสายันก็ทักทายได้เด้อ บางคนก็อยากมาถ่ายรูปนำบางคนก็อยากทักอยากทายอยากเข้ามาหา ผู้ลางคนเพิ่นคิดไปหลายว่าย่านบ่เว้านำย่านเพิ่นบ่ให้ทายเพิ่นว่าโอ้ยหน้าคือหวกนี่อย่าสิไปคิดจังซั่นเถาะครับ เออสายันนี่ มาโลดเอิ้นใส่โลดลาเอ้ย เออเป็นจังไดซุมื้อนี่อ้ายเอ้ยเป็นจังได น้องเอ้ยเป็นจังไดก็ว่ามาโลด ให้ว่าซั่นเถาะ เว้าเรื่องเมียนี่มันก็เป็นสิ่งที่เจ็บอกเจ็บใจเฮาชอก หนีโดยบ่บอกบ่ได้ตั้งหลักเนาะ คันได้ตั้งหลักก็พอสิได้หาผู้สาวใหม่แน่ก็ไค อันนี้มันหาบ่ได้แล้วล่ะมันเฒ่าแล้ว ก็ย้อนคำว่าเฒ่านี่ล่ะเขาจังหนีป่า เออ โอ้ยฟังเด้อท่าน มาฟังสายัน สิแลเล่าเรื่อง โอ้ยเรื่องเป็นไปบ่ได้ก็เป็นแล้วเด้อแม่เอ้ย เมียได้หนีจากข้างห่างไป หลายมือตัว แม่เอ้ย โอ้ยผมหลดคิดหอนหาย สิตามแท้แม่นอยู่ใส อยากไปตามขึ้นมาไว้มาเฮือนเฮานั่นแม่โอ้ยแต่จนใจแท้ๆหาหมองกะบ่เจอ เออแม่นผัวผิดอีหยังหนอแม่นผัวผิดอีหยังดอ ให้เจ้าเฝ้ากลับคืนเต้าโอ้ยไฟข่อยกระดับแล้วละเจ้ากำลังแลสู่ฟัง เอาไปจังซี่ละถึงกุกกุกกักกัก แนวคนมันเป็นจังซี่มาจังซี่ไปจังซี่จังได้เล่าสู่ฟัง โอ้ยผู้ลังคนกันว่าสายันเอ้ยแม่นเจ้าผิดกันหยังหนอ โอ้ยผิดหยังหนอลูกเอ้ยจังบ่จ่าบ่เว้านำกันนั่นแม่นจังใด หลายคนได้ถามข่าวนอถามข่าวว่าเจ้าเป็นหยังกันหรือว่าเป็นนอคอนเทนต์อ่า โอ้ยเดาคักนอข่อยนี่ก็ได้ โอ้ยบ่ได้เป็นหยังแล้วอยู่นำกันดีๆตัวละพอ อยู่ นำกันย่อกันอยู่สู่มือ มันไปแล้ว บ่บอกเฮา โอ้ย ลมพัดตองใบไผ่โบกวิโว ลมพันตองใบผู้โบกวิเวกโจกเจกน้ำล้นตอนปาก เนื้อเขื่อนวังโออันนี้อาจารย์ใหญ่นาญานเพิ่นว่าไปแล้วกับพ่อนิ่งน้องก็สิบ่ว่าคือเพิ่นดอกว่า อืมครูบาอาจารย์เพิ่นป้าว่า บ่ได้ผิดหยังกันดอกอยู่นำกันดีๆเราบอกว่าสิไปส่งน้องข้าม ไปลาวจักมือ แล้วสิกลับมาพนา แล้วไป นอมิดจอย สาแล้ว บ่เต่าคืนโอ้ โอ้ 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 เออกันเจ้าได้ยินอยู่นี่ได้ยินเสียงแหล่ของผัวเจ้า หรือว่ากลายเป็นผัวเก่าแล้วเนาะกูก็ได้เออ แต่ว่าผัวของเธอยังบอกว่าเจ้านั้นคือเมียอยู่ หันได้ยินสาแล้วกันเศร้าเกียดเศร้าคมมีหยังไงเว้ากันต่อ อยากให้เฮ็ดจังใดโน จังสิกับเต้าโคง มาบ้านในพี่เห็น หรือเจ้าเฮ็ดเล่นเล่นหยอกพี่สันบ่นาง เฮ็ดให้ตายเบิ่งจักข้าวสันบ่ ใจเจ้า อำโอ้ยบ่เอาเลยแนวนี้ใจคนรอ สิมังอยู่ เหลือใจดี กูผิดหยังนอสูจังมาเป็นจังสี่สาแล้ว คือบ่บอกแน่ ลุ่มพัน ต้องโอ้อันเก่าบ่เอาดอก เออก็ได้ยินแลนี่ก็เฝ้ากับเต้าขึ้นมา อย่าสะไปใส่สายคืนเต้าขึ้นมาบ้าน ย่านเจ้านั่นไปหลงรอตกล้มเขาก่อน ตกทุกข์ยากแล้วไปโดนนั่นก็สิกลับมาบ่ได้พันสิว่าอยากอายคนเอ้ยเด้อฝนเอ้ย